ถามแรก พระเจ้าสร้างต้นไม้ รู้ดีรู้ชั่วไว้ทำไม ในเมื่อพระเจ้ารู้ว่า มนุษย์จะพลาดแล้วก็กินมัน พระเจ้าทำไมให้มีต้นไม้นั้นครับ
พระเจ้า ต้องการทดสอบการเชื่อฟัง
อืม ทดสอบนะ โอเค อันนี้ตำราของเชียงรายนะครับ
ไม่รู้สิ
<laughs> ทดสอบการเชื่อฟัง โอเค อ้าว ไหนใครมีความคิดเห็นอื่นอีกครับ หรือเรียนมาก็ได้นะ อ้างอาจารย์ก็ได้
ว่าว่าพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับลูกของพระเจ้านั่นแหละ แต่ว่าพระเจ้าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่ที่ให้ให้มนุษย์ได้เรียนรู้ หรือว่าได้ได้
อืม
เออน่าจะมีเวลาของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับ
เตรียมไว้
ผู้ที่พระเจ้าทรง
อืม ครับ
เพราะว่ามีต้นไม้แห่งชีวิตด้วย
ดี
ซึ่ง
อืม มีต้นไม้แห่งชีวิตด้วย
พระเจ้าเตรียม ผมมองว่าพระเจ้าเตรียมไว้เตรียมไว้ให้อยู่แล้ว
ใบมันรักษาโรคอืม
โลก
แต่
ครับ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
แต่มนุษย์
อืม
เออมนุษย์กลับไม่เชื่อฟังพระเจ้าก่อน
ครับ ดีมากครับ ไอ้นี่คำตอบนี่มาจากไหนนะ มาจากโรงเรียนไหนหรือเปล่า
ไม่ครับ คิดเอง
อ๋อ คิดเอง ว้าว ใช้ได้เลยนะครับ อืม โอเค มีใครมีแนวอื่นอีกไหม อะไรก็ได้นะครับ เต็มที่เลยวันนี้ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีความรู้กันเลยเหรอ
เป็นการแสดงออกถึงการอิสระที่พระเจ้าให้อิสระหรือเปล่า
เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ดี
เออ เป็นการแสดงออกอะไรนะครับที่พา
ถึงความเป็นอิสระในการดำเนินชีวิตของเขาด้วย
อิสระ อืม
อืม ตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง
อืมอืมอืม อืม ก็คือมีไว้เพื่อให้เขามีอิสระไง ที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ใช่ไหม อืม
ใช่ๆ
อืมอืม อืม อืม ดีมากเลยนะครับ อืม โอเค อ่ะ อาจารย์อุตส่าห์ไปเรียน
จะนึกถึงว่าจริง
อืม
ๆอ๋ออย่านับอุตส่าห์ไปเรียนสิ
<laughs>
ไม
อ่ะ ไม่เรียนก็ได้อ่ะ
่กำลังกำลังคิดถึงว่าเอ่อนึกถึงสิทธิ์ของพระเจ้าอ่ะในการ
อืม
<chuckles>
สิทธิ์ของพระเจ้า
คือนึก คือนึกถึงสิทธิ์ของพระเจ้าในการที่แบบว่าจะทำอะไรก็ได้อ่ะคือหมายถึงว่าก็ถ้าจะมีก็ใช่มันก็ถ้าจะมีต้นไม้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นมันก็คือแบบเหมือน
อืม
demonstration นะก็คือแบบ
อืม
เอออันนี้อันนี้เอาไว้ให้ดู
อืม
มี โลกนี้มีทั้ง
อืม
ความรู้ในสิ่งที่แบบว่าเป็น อ่า ความรู้ใน ใน ในแบบที่ถูกในแบบที่ผิด
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแค่ถูกผิดมันไม่พอ
อืม
มัน มันไม่ได้ให้ชีวิต โอเค อันนี้เหมือนแบบ philosophy อะไรอย่างเงี้ย มันก็
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือแบบ เออ อันนี้มัน มันชีวิต
เราก็เชื่อ
มันมันใช้งานได้จริง อะไรอย่างเงี้ย คือ คือกำลังนึกถึงว่าก็ธรรมดาก็อาจก็
วันอาทิตย์
ก็ ก็วางไว้เพื่อที่จะเอาไว้
ค่ะ
ทำอะไรบางอย่าง เอาไว้สอน
อืม
เอาไว้บ่งบอกว่ามันมีอยู่นะ ความ ความดีก็มีอยู่ ความชั่วความ
อืม
ความชั่วก็มีอยู่นะ มีจิตสำนึก ต้นไม้เนี่ยมัน มัน มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันจะสะท้อนให้เห็นแบบจิตสำนึกที่จะเกิดขึ้น
อืม
อ่า ใน ในคนน่ะ เออมันก็
ครับ
มัน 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 มันตั้งอยู่ แล้วก็ มี มีเหตุผล เราจะชอบคำนั้นที่เฮียใช้คำว่า พระเจ้าสร้างไว้เพราะว่าพระเจ้ามีเหตุผล
อืม
ของ
เอ๊ะพูดเมื่อไหร่อ่ะ
พระเจ้าว่า อืม มันอยู่ของมันตรงนี้โอเคละ และอันนี้ก็อยู่ของมันตรงนี้
อืมอืม
ก็ ก็ให้ เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นเหตุผล บอกว่า
อ๋อ
พระเจ้ามีสิทธิ์ จะใช้คำว่าพระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะทำ
อ่าชอบชอบคำนี้พระเจ้ามีสิทธิ์อืมอืม
อะไรก็ได้แล้ว พระเจ้าก็ใช้สิทธิ์ของพระองค์ในการสร้างไอ้ต้นสอง
ครับ อืม
ต้นนี้มา
อันนี้
เดี๋ยวก็เลยบอกว่า เออ ชอบ เออ เพราะฉะนั้นก็คือพระเจ้ามีเหตุผลที่จะเอามันตั้งไว้
อืม
แล้วเอาไว้ทำอะไรก็ได้
อืม
หรือไม่ทำอะไรก็ได้ แต่มันจะแต่มัน
หรือไม่ทำอะไรก็ได้อืม
แต่มัน มันเป็น character ของต้นไม้มันแบบเนี้ย เออ
อืมอืม
เหมือนต้นนี้เป็นต้นแอปเปิล character ของมันก็คือผล มีผลแอปเปิล อันนี้มันต้นส้ม character ของมันก็คือมีผลส้ม อันนี้ต้นนี้ character ของมันก็คือมัน
อืม
มัน มันโชว์ได้นะว่าอะไร
อืมอืม กล้วยหอม
ผล อะไรดีอะไรชั่ว เพียงแต่ว่ายังไม่ได้บอก ให้กินหรือไม่ได้ให้กิน
เขาเขาไม่ใส่ตู้เย็นไว้นะลูก
นะคือยังไม่ได้บอกว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันจะ มันจะช่วยเราได้ยังไง แต่แค่บอกไว้ตอนนี้
ให้ไปที่นอก
เหมือนพระเจ้าแค่บอกไว้ตอนนี้ว่าอย่ากิน ไอ้ตอนนี้อย่าเพิ่งไปกินละกัน ยังไม่จำเป็นกับชีวิต อันนี้กินอันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็นึกถึงว่ามัน มันอยู่ในกรอบของพระเจ้าที่ถ้าเรา เรา เรา เราเชื่อฟังตามนั้น มันก็จะมีเหตุผลในอนาคตที่พระเจ้าจะเปิดเผย ว่าอันนี้ไว้ทำอะไรต่อ
อืม อืม ครับดีมากเลยครับ มีเรื่องอิสระใช่ไหมมีเรื่องสิทธิ์ของพระเจ้ามีเรื่องของมันมีอะไรมันมีแผนบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมอืมรู้สึกมาในแนวเดียวกันนะครับ โอเคแล้วก็ ของอ่า ของแอนคืออะไรนะ เพื่อทดสอบใช่ไหม
ทดสอบ
โอเคทดสอบ
ทดสอบ สอบความ การเชื่อฟัง
ความความเชื่อฟังอืมโอเคมีอะไรอีกไหมอ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้วนะ หมดเหตุผลแล้ว อันนี้เราจะอธิบายให้คนใหม่ๆคนเชื่อใหม่ฟังได้ไงครับว่าพระเจ้า ทดสอบการเชื่อฟังมีสิทธิ์ของพระองค์พระองค์น่าจะมีอะไรบางอย่าง คือเราจะอธิบายให้คนอื่นฟังได้ไงว่า ทำไมพระเจ้าถึง ทำแบบนี้ครับ
ไม่กล้าอธิบายให้คนอื่นฟังหรอก
หมายว่าทำไมพระเจ้าต้องมีต้นไม้ต้นนี้
อืม
เงี้ยเหรอ
อ่าเราก็จะอธิบายยังไงเราอธิบายมันเป็นสิทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
ก็ถึงจะ ถึงจะมีหรือไม่มีต้นไม้ต้นนี้ถ้ามนุษย์อะไรนะอ่อนแออะมนุษย์ก็ทำผิดอย่างอื่นอยู่ดีนั่นแหละ
เออ อืมก็ทำผิดอย่างอื่นอยู่ดี
มันไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้หรอก <laughs> น่าจะเกี่ยว
อืมอืม
งูเขาก็จะล่อลวงเรื่องอื่นอีกก็ได้
ก็จะล่อเรื่องอื่น อืมอืม
เพราะว่าเราแค่เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ
อืมครับ โอเคอันนี้ตอบแบบครูเลยนะ บอกเด็กๆว่าเธอยังไงก็ต้องโดนตี
ไม่ไม่ไม่ตี
<laughs> ไม่ตีไม่ตีเธอ ถ้าเธอทำผิดยังไงเธอก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดีไม่จะลงโทษหนึ่งก็โดนสองโดนสามใช่ไหม อืมครับโอเค
ก็หมายถึงว่า
อืม
เขาอ่อนแอเกินที่จะถูกมันก็ส่วนถ้าแบบเป็นถ้าเป็น
เขาอ่อนแอ อืม
หมายความว่า ก็ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอแล้วก็อาจจะถูกล่อลวงได้ง่าย
อืมอืม ครับ
อยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็
ดีมาก
โดนแน่
โอเคเอาไหนลองยกตัวอย่างกันสิ
ๆอืม
คุณแม่ลองคิดถึงลูกเล็กๆสิ มีกฎอะไรบ้างที่จะช่วยลูกแต่ว่าลูกไม่เข้าใจ แล้วถ้าลูกไม่ทำตามลูกก็จะโทษโดน โดนอะไรสักอย่างหนึ่งตัดขาด
กฎของการเชื่อฟัง
กฎของการเชื่อฟังอืม
บอกสั่งห้าม อย่างสั่งห้ามอะลูกอย่าไปเล่นน้ำในห้องน้ำนะ
อย่าไปเล่นน้ำอืม
มันงั้นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เอ่อสมมุตินะอันนี้นะก็คือจุดหนึ่งก็คืออย่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แต่สุดท้ายลูกก็ยิ่งยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนั่นแหละ
อืม อืมลูกๆก็ไป
มันคล้ายๆกัน
สมสมมุติว่านี่เป็น
ลูกก็ไป
อันนี้เป็นกฎของบ้านสมมุติว่าบ้านจามีสระว่ายน้ำใหญ่ นะ แล้วลูกถามแม่มีสระว่ายน้ำไว้ทำไมถ้ารู้ว่าวันหนึ่งลูกจะตกลงไปในสระว่ายน้ำ แม่ไม่ควรจะสร้างสระว่ายน้ำแม่จะตอบไง
แม่ผิดเองที่แม่ทำไว้
แม่ผิดเอง <laughs> ที่แม่มีสระว่ายน้ำใช่ไหมหรือว่าแม่ควรจะมีกฎเกณฑ์มีรั้วกั้นไว้ ไม่ให้ลูกตกลงไปอืม อ่ะอ่ะเรากลับมาที่ปลั๊กไฟแล้วกัน สมมุติมีปลั๊กไฟอยู่แล้วมีลูกเล็กๆอยู่เราจะป้องกันไงไม่ให้ลูก เล่นปลั๊กไฟครับ
ต้องไปซื้อไอ้พลาสติกมาปิดไว้อะเหมือนที่เนี้ย
ซื้อพลาสติกมาปิดเนาะ แต่ลูกเรามันคือชาดายามันเก่งมากมันหาวิธีงัดแงะได้
ดึงออกเอง
เออ แล้ววันหนึ่งเอานิ้วจิ้มเข้าไปแล้วโดนดูด
ก็ให้เขาได้เรียนรู้
<laughs> ให้เขาได้เห็น
เขาให้ให้เขาเรียนรู้เอง
อืมแล้วแม่รู้อยู่แล้วทำไมแม่ไม่เก็บปลั๊กไฟให้หมดทั้งบ้านเลย
มันเก็บไม่ได้สิ
หรือว่าปิดตายไปเลยไม่ต้องมีปลั๊กไฟได้ไหม
แล้วแม่บอก
แม่สร้างปลั๊กไฟทำไม
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปเจอปลั๊กไฟที่บ้านอื่นอยู่ดีนั่นแหละ
เดี๋ยวไปเจอปลั๊กไฟที่อื่นอยู่ดี อืม โอเคนะครับ แต่ว่าแม่อาจจะมีเวลาที่ดีที่จะให้ลูกได้ใช้ปลั๊กไฟในอนาคตใช่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวชนะยังนะออกมาไม่มี มี มีผลทุกการกระทำมีผลตามมาทุกการตัดสินใจมีผลตามมาเพราะฉะนั้นไอ้ปลั๊กไฟมันมีอยู่เพื่อให้อ่าเรียนรู้การตัดสินใจ
อืม นี่ โอ้โหนี่ตอบแบบแนวว่า
อยากโดนช็อตก็เอามือ
วัน
พระเจ้ามีสิทธิ์ของพระเจ้า
อยากโดน
วันหนึ่ง
ใช่ไหม <chuckles>
วันหนึ่งพอลูกโตลูก
แม่ก็มีสิทธิ์
อยากโดนอยากโดนช็อตก็เอามืออยากโดนช็อตก็เอามือไปแหย่
จะรู้ว่าปลั๊กไฟเป็นยังไง
เออโอเค
<chuckles> ไม่อยากโดนช็อตก็ไม่ต้องเอามือไปแหย่
อ่า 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 ครับ อ่ะไก่ว่าไงนะ
ถึงแม้โดนช็อตก็จะ
ไม่แต่อาจารย์นึกถึงอีก
วันหนึ่ง
ช่วยได้
อีกอัน
พอถึงวันหนึ่งพอลูกเข้าใจเรื่องไฟฟ้าแล้วลูกจะเข้าใจ
พระเจ้าก็จะช่วยได้
พอวันหนึ่งลูกเข้าใจอืม
ว่า ควรเล่นยังไง
อุ๊ย
อืม ครับ
อืม
โอเค
แต่ว่านึกถึงอีกอันนึงเหมือนกันนะว่า
แล้วก็ถึง
อ่ะ
ว่านึกถึงอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่าเป้าหมายของการอยู่ในบ้านน่ะเหมือนอยู่กับพระเจ้าอยู่ในสวนน่ะเป้าหมายคือคุยกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป้าหมายไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
อืม ไม่ได้อยู่เพื่อกินต้นไม้
เพราะฉะนั้นพอนึกถึงว่าเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม แต่ แต่เราเคยมองเรื่องนี้ไหม
เป้าหมายของส่วนใหญ่อะเวลาส่วนใหญ่ที่ลูก
ว่า อ่า เราเคยมองเรื่องนี้ไหมว่าต้นไม้ทั้งหมดนะ
อืม
ทั้งหมดเลยกินได้หมดเลย ยกเว้นแค่นั้นเอง สองต้นใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าใน ในสวนมีต้นไม้สัก
อืม
หนึ่งหมื่น ต้น ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต้น กินได้หมดเลย แต่ยกเว้นสองต้นเท่านั้นเอง แล้วทำไมต้องมีสองต้นก็อย่ามีมันซะเลย
คือจริงๆเราควรจะ
ก็สองต้นนั้นมันก็มีประโยชน์ของมันไง
มีประโยชน์ของมัน
คือคือจริงๆเราควรจะเพียงพอเนาะในการกิน
โอเค ใช่ไหม
คือเราควรจะเพียงพอในการกิน
เออ
เอ่อนับนับเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดต้นเนาะคือแบบเราควรจะแบบว่า
อ่าฮะ
overwhelm หรือมีความสุขหรือว่าโหบินเบลสกับต้น
แค่นั้นก็หมดเวลาแล้วใช่ไหม กินวันละต้น
โอ้แค่หมดเวลากินทุกต้นก็จะแย่อยู่
อ่าฮะ
แต่ว่า นึกถึงว่าแบบเอ่อมันมีมันมันมีการถูกใส่มากกว่ามันก็มีการถูกใส่เข้ามาด้วยแล้วมันก็มีบางสิ่งที่ต้องตัดสินใจ
อืม ครับ อืม
ต่อการถูกเล้านั้นด้วยเหมือนกัน
ครับ
เออก็ก็เลยก็เลยนึกถึงว่าแบบอืมเรามันเลือกอะเนาะเขาให้เลือกก็ต้องเลือกอยู่แบบไม่เลือกก็จะไม่ใช่มันไม่ใช่ก
ดีมากเลยครับ อืม โอเค อืม
็เป็นหุ่นยนต์เป็น เอ ไอ ไม่ใช่เป็นมนุษย์เนาะมันก็ต้อง
ครับ
เออ
ดีมาก เราลองไปแนวที่ไก่เขาบอกซิว่ามันมีเวลาของมันด้วย
เอาไว้เลือก
พอโตขึ้นแล้วจะได้ใช้ประโยชน์จากมันได้ไง ต้นไม้สองต้นเนี่ยน่าจะมีประโยชน์อะไรได้บ้างครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งพระเจ้าน่าจะให้ คุณคิดไหมบางที
น่าจะเอาไว้สอนแหละ
อ่าบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องตายไง ถูกไหมเราจะมีชีวิตนิรันดร์ด้วยการกินอะไรครับ
อืม
กินผลไม้ที่มี
ต้นไม้แห่งชีวิต
ต้นไม้แห่งชีวิตเออเมื่อถึงเวลาหนึ่งหรือเมื่อเราป่วยเมื่อเราเจ็บป่วย
อมตะเหรอ
เราอาจจะนำใบของมันมากินใช่ไหม นะครับ บางทีมันจะมีถึงเวลานึงที่พระเจ้าจะให้เรากินต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วก็ได้นะที่พระเจ้าเตรียมไว้อะไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาไม่มีเหตุผลนะ เมื่อโตขึ้นไงครับ เมื่อถึงเวลารับมรดกหรือว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เรียนหนังสือจบ เป็นวัยรุ่น หรือเข้าสู่เบญจเพส ไม่รู้พระเจ้าอาจจะมีแผนการดังนั้นต้นไม้น่าจะมีเหตุมีผลอย่างที่ไก่บอกใช่ไหม เงียบเลย ไม่เห็นด้วยแนวนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ โอเค
ด้วย
แล้วสมมุติว่าถ้าต้นไม้นี้เพื่อทดสอบเราล่ะ ก็แสดงว่าเราไม่ผ่านตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ไม่แน่ไงพระเจ้าก็อยากจะรู้
ไม่แน่ อ๋อก็อยากจะรู้
ว่า
น่าจะผ่านจริงๆแล้วน่าจะผ่านคนออกข้อสอบน่าจะออกเพื่อให้เราสอบผ่านถูกไหม แต่ว่า
เพราะว่าที่พระเจ้าอาจจะคิดว่า ก็คือก็คืออาดัมเนี่ย อาดัมเนี่ยพระเจ้ารู้พระเจ้าเป็นผู้สร้างใช่ไหม แต่แต่แต่เอแต่อีฟเนี่ยมาจากอาดัม
อืม อืมอันนี้ก็เลยลงไปที่อีฟนี่เองอ่ะงูรู้ว่าหลอกอีฟได้ง่ายนะครับ
แล้วก็ ใช่แต่พระเจ้าก็คิดว่า อาดัมน่าจะน่าจะเชื่อฟังเพราะว่านั่นคือตะถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้า
กับ อืม เนี่ยนะ พวกคุณ อาทิตย์นี้อย่าพลาดนะครับผมจะพูดเรื่องเท่าเทียม แล้วผมจะพูดเรื่องเพศด้วย แล้วคุณน่ะจะ
สิทธิเท่าเทียมเหรอ
เออแล้วคุณจะคิด
กำลัง ดังในเมืองไทยเลย
คุณ
ไม่ใช่
ผ่าน
คุณจะต้อง
L
กฎหมายได้อยู่
คิดต่อไปว่าทำไมมันถึงมีผู้ชายมีผู้หญิงแล้วเราจะเท่าเทียมกันได้ไหม
แอล จี บีคิว อะไรนะไม่ใช่นะ
นะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะแอนเปิดขึ้นมาก่อนเลยนะ แอนกำลังบอกว่า คนที่ถูกหลอกลวงง่ายกว่า เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ผู้หญิงไม่ได้ถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้าไงแต่แต่ผู้ชายถูกถูกสร้างตามพระฉาย
อ๋อดังนั้นเขาอ่อนแออืมอืม อืมและงูรู้ใช่ไหมงูเลยเข้าไปทางเขาใช่ไหม
นั่นมั้ง
ครับข่าวร้ายครับคุณป้าป้าทั้งหลายพวกคุณอ่อนแอนะคุณต้องรู้นะ และคุณต้องระวังในจุดอ่อนแอของคุณนะครับอย่าคิดว่าคุณแข็งแรงเท่ากับอีกคนหนึ่งเสมอนะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเท่าเทียมฉันจะต้องทำทุกอย่างเหมือนเขานะครับ
ใช่ กลัว โอ้แต่แต่มันก็ต้องอยู่ในสถานะด้วยเฮียเพราะถ้าสมมติเรา
อ่า
อย่าง คนแต่งงานที่ยังอยู่
อ่าฮะ
ใช่ไหมทุกคนเขาก็ต้องให้สามีเป็นผู้นำเราก็ต้องอ่อนแอให้สามีเป็นเข้มแข็ง
อืม อ่าถูกไหมมันจะต้องมีบทหนึ่งเป็นผู้นำอ่าไม่อยู่แล้วเราต้องแข่งแง
แต่เมื่อถ้าสามีไม่ได้อยู่ พอสามีไม่อยู่อย่างอย่างเก๋กับแอนเงี้ยกับ
โอเค อ่าฮะ
ปูเงี้ยเราก็ต้องเป็นทั้งทั้งสองคนอะไรเงี้ย
อืม
ว่าเมื่อวันอาทิตย์เป็นวันพ่อใช่ไหม แล้วก็ แอนก็บอกลูก โอ้วันนี้วันพ่อแม่ก็ต้องยืนด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะแม่เป็นสองคนอืม
คือ เขาให้ เขาให้คนที่โบสถ์ยืนใครที่เป็นพ่อให้ยืนไงแล้วแอนก็เลยบอกลูก
อื มอืมอืม
แล้วลูกก็บอกว่าแม่ก็เป็นทั้งสองไม่ยืนหรอกอายเขาแค่แกล้งลูกเฉยๆแต่แต่ลูกก็บอก
แล้วยืนไหม ไม่ยืน ถ้ายืนคนแล้วเขาจะคิดว่าแอนเป็นผู้ชายก็ได้นะเพราะแอนตัวใหญ่
แต่ลูกก็บอกอยู่ว่า
<chuckles>
ว่าเป็นทั้งสองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมครับ
อืม
อา ในความรู้สึกของลูก อืม
อืมอืม
ใช่
โอเค
ก็เป็นทั้งสอง
โอเค ดีมากเราลองเราเอาตรงนี้หยุดตรงนี้ก่อนนะครับก็คือว่า เวลาที่พระเจ้าสร้างอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุผลว่าทดสอบก็ได้นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือมันอาจจะมีเหตุผลมากกว่านั้นอีกก็คือพระเจ้าจะทำอะไรก็ได้ไง แล้วคุณต้องรู้ว่านั่นจะเป็นสิ่งดีนะครับ พระเจ้าอาจจะมีเวลาหนึ่งที่จะให้คุณได้ต้นไม้นั้นเลยได้ไปเพาะพันธุ์ด้วยไปแจกจ่าย กินแล้วก็จะมีชีวิตนิรันดร์นะครับ คุณคิดดูสิว่าพระเจ้าต้องมีแผนมาตั้งแต่แรกแล้วถูกไหม สร้างให้เราดูแลสวนแล้วพระเจ้าจะทำอะไรต่อไปก็ต้องให้เราแข็งแรงดูแลสวนต่อไปใช่ไหม แล้วพระเจ้าสร้างต้นไม้ขึ้นมา มันก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าจะใช้มันให้เป็นประโยชน์กับเราเพื่อเราด้วยนะครับ บางทีเราตั้งคำถามกับบางอย่างที่เราหาคำตอบไม่ได้เนี่ย เราต้องลองมองถึง ความเป็นพระเจ้ากันพระเจ้าต้องมีแผนที่ดีแน่ๆเลย และเมื่อคิดอย่างนี้แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในแผนนั้นร่วมกันกับพระเจ้า นะครับ โอเคเอาละ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะ <laughs> เราเอาแค่คำถามนี้แล้วกันแล้วก็ หนหน้าเราจะมาคุยกันต่อไปอาจจะไปข้อต่อไปหรือว่าจะมีคำถามต่อไปก็ได้นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ความเป็นพระเจ้าของพระองค์และพระเจ้ามีสิ่งที่ดีสำหรับเราและเราเชื่อเช่นนั้น เราจึงอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเจ้าเอเมน
ไม่
โอเคครับ แล้วละ หลังจากนี้เป็นฟรีสไตล์แล้วนะ